อับราฮัมฮิกส์ จะพูดถึงเรื่อง VORTEX ไว้อย่างชัดเจน เพื่อให้เราสามารถปั่นโฟลว์พลังงาน ให้เราถึงเป้าหมาย ได้รับผลลัพธ์ ได้อย่างรวดเร็ว เข้าถึง เข้าใจ และสำเร็จได้อย่างรวดเร็วที่สุด คุณจะต้องรู้จักคำว่า VORTEX VORTEX คือ ห้วงสนามพลังงาน แห่งความเป็นไปได้ ซึ่งเป็นพลังงานเชิงบวก ก่อนที่คุณจะทำงานใดๆ ก่อนที่คุณจะคิดงานใดๆ ก่อนที่คุณจะรังสรรค์ผลงานใดๆ คุณจะต้องมีความรู้สึก คุณจะต้องปรับความรู้สึก คุณจะต้องสร้างความรู้สึก ให้อยู่ในห้วงสนามอารมณ์พลังงานสูง ในทิศทางที่เป็นเป้าหมายของคุณ คุณควรจะพาตัวคุณเองไปอยู่ใน VORTEX ของคุณตามหลักของอับราฮัมฮิก คุณอาจจะใช้ สถานที่เล็กๆส่วนตัวของคุณ ที่ที่คุณรู้สึกว่า cozy รู้สึก อบอุ่น ปลอดภัย มั่นคง และไม่มีใครสามารถเข้ามารบกวนคุณ ไม่มีใครสามารถก้าวล่วงเข้ามาในอาณาจักรส่วนตัวของคุณ อาจจะเป็นในห้องน้ำ พรมกลมๆผืนหนึ่ง หรือแม้กระทั่ง โต๊ะทำงาน มุมหนังสือ หรือห้องนอน คุณรู้สึกว่านี่คืออาณาจักรส่วนตัวของคุณ จากนั้นให้คุณเริ่มปั่นพลังงาน ปล่อยพลังงานเชิงบวก จากปลายเท้า ขึ้นมาที่ตาตุ่ม ขึ้นมาที่น่องของคุณ ขึ้นมาถึงหัวเข่า ต้นขา สะโพก เอว ท้อง ฝ่ามือทั้งสองข้าง แขนทั้งสองข้าง บรรจบพลังงานมาที่หัวไหล่ ขึ้นมาที่ลำคอ สองข้างหู ปาก จมูก ตา และตาที่สามบริเวณหน้าผาก รวมถึงสมองของคุณ แล้วส่งพลังงานขึ้นไป จูน channeling ต่อท่อพลังงานกับ พลังงานแห่งจักรวาล ซึ่งพลังงานแห่งจักรวาลจะมีลายล้อมตัวพวกเรา จะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เป็นพลังงานควอนตัมอย่างหนึ่ง เมื่อคุณส่งห้วงสนามพลังงานแห่งความเป็นไปได้ คลื่นต่างๆ จะไปดึงดูดและจับคู่ กับพลังงานเชิงบวก หรือสิ่งที่คล้ายๆกัน สิ่งที่มี frequency คลื่นความถี่สูงเหมือนกัน สิ่งที่ใกล้เคียงกันจับคู่แล้วดึงดูด channeling ส่งลงมากลับให้คุณ คุณจะได้รับโอกาสดีๆ และผลลัพธ์ ในรูปแบบต่างๆ เช่น วิธีการ กระบวนการ วิธีคิด ผู้คน ที่จะเข้ามาร่วมสร้างกับคุณ เพราะเรามีจุดหมายเดียวกัน เรามี ผลหรือเป้าหมายเดียวกัน คนสองคนจะถูกจูนเข้ามาหากัน เพื่อเป้าหมายเดียวกัน เขาและคุณทั้งสองฝ่ายจะได้รับกันแบบวินวิน และมาร่วมสร้าง เหมือนมีพ่อค้าก็มีลูกค้า มีครูมีอาจารย์ก็มีนักเรียนมีลูกศิษย์ คุณจะสามารถใช้โอกาส ที่คุณดึงดูดเข้ามาเนี่ย มาเกื้อหนุนคุณ มา support คุณ มาเป็นเหมือนแรงลมใต้ปีกให้กับคุณ มาเป็นเหมือนกับ flow ในตัวคุณ ให้คุณสามารถ มีพลังพุ่งทะยานไปข้างหน้า ได้อย่างรวดเร็ว และคุณจะเหนื่อยน้อย คุณแค่คิดและตั้งเป้าหมาย และพาตัวเองไปอยู่ในทิศทางที่ถูกต้อง ไปอยู่ในที่ที่เหมาะสม ทุกสิ่งทุกอย่าง ในจักรวาลนี้ ยุติธรรม และเที่ยงตรงเสมอ คุณคิดสิ่งใด คุณพูดสิ่งใด คุณทำอะไร คุณมีเจตนาอะไร ทุกอย่างที่คุณทำออกไป มันจะถูกกลับเข้ามาในรูปแบบของกฎแรงดึงดูดเข้ามาหาคุณ พอเข้าใจกันถึงเรื่อง VORTEX แล้วนะครับ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ มีประโยชน์ คุณอยากให้เพื่อนคนรักของคุณ คนรู้จักของคุณ ลูกของคุณ คุณช่วยแชร์ออกไปครับ เพราะบางครั้งเนี่ยในขณะที่คุณฟังคลิปนี้อยู่ อาจจะมีคนที่เขาอยากจะรู้เรื่องนี้ คุณจะได้บุญ เขาจะรู้สึกขอบคุณคุณ และเขาจะรู้สึกว่าคุณคือผู้ให้ มากกว่าผม ซึ่งเป็นผู้ถ่ายทอด ผมอาจารย์ออสติน